ครับ แล้วก็มาสู่การสร้างข้อสอบนะครับที่เป็นรูปแบบ วิดีโอนะครับวิดีโอ วิดีโอนี่ก็จะเป็นข้อสอบที่สร้างความน่าสนใจได้มากนะครับ เพราะว่า บางวิชาเนี่ยมันจะไม่สามารถ ถามคำถามได้เพียงแค่ การอ่านการพิมพ์อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งวิดีโอจะช่วย เป็นรูปแบบคำถามที่จะให้นักเรียนเข้าใจคำถามได้มากขึ้นในพวกวิชาดนตรี หรือ วิชาพละศึกษาหรือวิชาศิลปะ หรือวิชาใดๆก็ได้ครับ ถ้าสมมติถ้าเราสามารถ ที่จะเอาวิดีโอมาตั้งตั้งคำถามได้เนี่ย ก็จะทำให้คำถามนั้นน่าสนใจมากขึ้นนะครับ วิธีการทำก็คือ สร้างแบบทดสอบเหมือนเดิมครับอ่าสมมติเราสร้างแบบทดสอบ นะครับ ในข้อนี้ผมจะถามว่า จากบทเพลงที่ฟัง จากบทเพลง ที่ฟัง คือบทเพลงใด Enter คือการบันทึกนะครับ คราวนี้เราก็จะเข้าไปนะในข้อคำถามนั้นนะครับ แล้วก็เลือก ตัวแก้ไขคำถามตรงนี้นะครับ ก็เป็นวิดีโอใช่ไหมครับวิดีโอก็เลือกเป็นไอคอนวิดีโอตรงนี้นะฮะ อันดับแรกก็คือเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นการสาธิตในเรื่องของการใช้ ไฟล์ใน Google Drive ที่เป็นวิดีโอนะครับ แนะนำให้เก็บเป็นไฟล์ เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับ ซึ่งเป็นเป็นมาตรฐานไฟล์สมัยนี้แล้วนะฮะ นะครับ บีโธเฟนตรงนี้เห็นไหมเป็น มันจะมีนามสกุลบอกเห็นไหมครับ เอ็ม พี อี จี โฟร์ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเรื่องวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำบทเรียนแยกอีกต่างหากเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอนะครับ เพื่อใช้ในการ สร้างรูปแบบคำถามนะครับ ก็จะเป็นอีก part หนึ่งแยกออกไปนะครับ เราก็คลิกขวาเหมือนเดิมครับ คลิกขวา รับลิงก์นะครับ รับลิงก์ก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องทำให้ลิงก์เนี่ยทุกคนเข้าถึงนะครับ แล้วก็คัดลอกนะครับ คัดลอกตรงนี้ กลับไปที่ข้อคำถามเรานะครับ ก็วางวิดีโอลงไป แล้วก็แสดงผล รอสักครู่นะครับ เพราะว่าวิดีโอ ความสั้นยาวไม่เหมือนกัน อ่า อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ดึงมาจาก Google Drive นะครับ อ่า ดึงผ่าน Google Drive มาเลย ถ้าสมมุติว่าเราต้องการไซส์ภาพขนาดนี้นะ ก็โอเค แต่ถ้าเราอยากจะให้เป็นแค่ สี่ร้อย พอ ก็บันทึก หรือจะกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้คือ สี่ร้อย สมมุติว่า ถ้าเราเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ต้องไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติผม ห้าสิบ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เข้าไป อ่า อันนี้ก็จะ เวลาไปแสดงผลในมือถือเนี่ย ก็จะยืดหดอัตโนมัติให้ อืม อ่า ผมอาจจะขอตั้งสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ของการแสดงผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าลองบันทึกดูนะครับบันทึก แล้วเราก็กลับมาดูอ่าก็จะเป็นวิดีโออย่างนี้นะครับในข้อคำถามนักเรียนก็จะเปิดฟัง เวลาเวลานักเรียนจะ ตอบเขาก็จะเปิดฟัง อืม อ่าคราวนี้เราก็มาสร้างข้อคำตอบกันนะครับก็เหมือนเดิมครับเลือกได้สี่ตัวเลือก หนึ่ง สอง สอง แล้วก็สามแล้วก็สี่นะครับ คราวนี้เราก็ไปเอาคำตอบมาอันนี้เตรียมไว้แล้วครับ เช่น คำตอบตัวที่หนึ่งคือนี้ผมก็ก๊อประหว่างเลย นะครับ บันทึก แล้วก็ตัวที่สองตัวนี้ โมซาร์ท แล้วก็เลือกแก้ไข แล้วก็บันทึก คำตอบตัวที่สามตรงนี้บิวันดี้ แล้วก็แก้ไขแล้วก็บันทึก แล้วก็ตัวเลือกที่สี่สุดท้ายนะครับบาร์ก นะครับ แล้วก็วางแล้วก็บันทึกหรือจะพิมพ์นะครับส่วนคำตอบที่ถูกก็คือข้อที่หนึ่งครับ บทเพลงที่ฟังเนี่ยเป็นของบีโธเฟนนะครับซิมโฟนีหมายเลขห้าครับก็เลือกคำตอบที่ถูก อ่าคราวนี้เราก็ กลับไปดูนะครับการแสดงผลของเรานะครับ ข้อสอบของเรานะครับแล้วก็เปิดดูข้อสอบทุกข้อที่เราทำมาอ่าก็จะเห็น นะครับอ่าเห็นแล้วอันนี้ก็จะเป็นข้อสอบทุกๆข้อที่เราทำมา อ่า อ่าโอเคครับคราวนี้ คำแนะนำสำหรับวิธีการวิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอสร้างข้อใหม่เลย คือการนำไฟล์เข้าไปเลยนะครับไฟล์ไอ้ เอ็ม พี อี จี โฟร์ เนี่ยนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมจะวางเงื่อนไขไว้ว่า ไฟล์ต้องไม่เกินหนึ่งเมกะไบต์นะครับเพราะว่า เราต้องเขียนจำกัด การนำไฟล์เข้าเพราะว่าเรามีพื้นที่นะครับในเซิร์ฟเวอร์จำกัดนะครับจึงต้องบริหารจัดการไฟล์อย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ ก็หนึ่งเมกะไบต์ก็ยังเป็น ปริมาณที่ที่รองรับได้อยู่นะครับณตอนนี้ครับ นะครับก็คือนำไฟล์ เอ็ม พี อี จี โฟร์ เข้าได้นะครับแต่ขนาดไฟล์ต้องไม่เกินหนึ่งเมกะไบต์อ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาสร้างข้อคำถามนี้กัน นะครับ เอ่อผมจะถามข้อคำถามนี้ว่า เอ่อเครื่องดนตรีที่ฟังนี้คือเครื่องดนตรีใด เครื่องดนตรี ที่เล่นนี้ คือเครื่องดนตรีใด แล้วก็บันทึกนะครับแล้วก็เข้าไปในส่วนของการใส่รายละเอียดนะครับ ก็ไปเหมือนเดิมครับไปตรงปุ่มแก้ไขนะครับ แล้วก็เลือกมัลติมีเดียประเภทวิดีโอนะครับแล้วก็ เราจะไม่ใช้เครื่องเครื่องเครื่องมือข้างบนละเราจะมาใช้การ อัปโหลดตรงนี้แทนนะครับเลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ ผมเตรียมไว้ละอ่าตรงฮอนอันนี้ก็คือเราต้องไปตัดต่ออะไรของเรานะครับ แล้วก็อัปโหลด อ่าอัปโหลดสำเร็จเห็นไหมฮะมันก็จะบอกอัปโหลดสำเร็จ แล้วเราก็สร้างตัวเลือกทั้งหมดสี่ สอง สาม สี่ตัวเลือกที่หนึ่งวิชาดนตรีเนี่ยถ้าเป็นดนตรีสากลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นศัพท์แสงทางภาษาอังกฤษนะฮะ ครับ ทรอมโบน T R ทรอมโบน ข้อที่สาม French เอ่อ French horn ข้อที่สี่ เอ่อ ทูบาโอเค งั้นข้อข้อข้อที่ถูกก็คือข้อนี้ French horn นะครับเวลานักเรียนเปิดทำแบบทดสอบเนี่ย เขาก็จะเปิดฟังนะครับเขาคำถามถามว่าอย่างนี้นะเครื่องเครื่องดนตรีนี้คือเครื่องดนตรีใดเขาจะเปิดฟังก่อน อ่า อ่าเพราะว่าเนี่ยคำถามพวกนี้มันมันจะถามโดยรูปแบบประโยคไม่ได้ครับเพราะมันเป็นเป็นเสียงนะครับ เป็นเสียงหรือเป็นอะไรที่เราต้องดูไงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกข้อคำถามที่เป็นวิดีโอเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวช่วยได้ดีมากนะครับก็ทำให้ข้อสอบ มีความหลากหลายในการที่เราจะสร้างได้มากขึ้นด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็ขอแนะนำลองฝึกทักษะในเรื่องของการทำไฟล์ทำอะไรพวกนี้นะครับแล้วเชื่อว่า ต่อไปในเรื่องของคำถามหรือว่าข้อสอบเนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องสนุกฮะสนุกเด็กก็อยากจะทำมากขึ้นนะครับ อ่าโอเคเนี่ยตรงเนี้ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยฮะเครื่องดนตรีนี่คือเปิดฟังปุ๊บ อืม นะเพื่อนักเรียนฟังปุ๊บถ้าเรียนเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเครื่องนี้คือ French horn อะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละเครื่องเสียงมันจะไม่เหมือนกันครับก็ จบไปนะครับสำหรับรูปแบบการสร้างข้อคำถามในเรื่องของวิดีโอนะครับที่ใช้ทั้งในเรื่องของการใส่ไฟล์แบบ Google Drive แล้วก็นำไฟล์เข้าโดยตรงที่ไม่เกินหนึ่งเมกะไบต์แล้วไฟล์ที่เราต้องการต้องอันนี้ต้องขอย้ำเลยนะครับต้องเป็นไฟล์ เอ็ม พี อี จี โฟร์ เท่านั้นนะครับ นามสกุล เอ็ม พี อี จี โฟร์ เท่านั้นซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำวิดีโอแนะนำการตัดต่อวิดีโอประเภทไฟล์นี้ให้อีก part หนึ่งนะครับสวัสดีครับ